ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคมครับผม ผลงานของช่างสัมพันธ์วันนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผมเล่มนี้เป็นงานสั่งครับ เป็นมาเซเต้ขัดขาวความยาวอยู่ที่ ลืมไป ความยาว 13 นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.3 ครับผม ดูสันนะครับ สันที่ 7 มิล ดูด้ามครับผมเป็นไม้พยุงแบบดำแดง เป็นงานสั่งนะครับเล่มนี้ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 5.5 ครับผมเป็นไม้พยุงนะครับ ขึ้นรูปจากเหล็กเนบชุบแข็งด้วยน้ำมัน เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ของเฮียโมงครับผม เฮียโมง อยู่ หนองยางนครราชสีมานะครับ ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูครับผม นะครับ มีซองใส่ด้วยนะครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับผมขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ